น้ำยาสูตรหนึ่งก่อนนะคะทุกคนสูตรหนึ่งก่อนนะ ลงน้ำยาโกรกกันนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ ตัว N
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับมดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมดก็จะมายืดผมนะคะของ สวาวกรอบนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นในลักใน ดังอยู่ใน TikTok นะคะ ตอนนี้ซื้อมาในราคา 169 บาทนะคะ ขนาด400 ml นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยืดอันนี้ก็เป็นน้ำยาโกรกนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยวิธีการทำนะคะที่เปิดเสิร์ชหาคร่าวๆมาก็คือสวมถุงมือก็คือโดยปกติแล้วเรายืดเราต้องสวมถุงมือนะคะ เพราะว่า ป้องกันสารเคมีโดนมือเราเนาะ แล้วก็แบ่งผมให้เท่าๆกันนะคะ แบ่งผมให้เท่าๆกัน แล้วก็ทาน้ำยา ยืดลงบนผม ให้ทั่วทั้งศีรษะนะคะ แล้วก็ใช้หวีให้เรียบ แล้วก็มีเอาพลาสติกคลุมหรือฟอยล์คลุมอันนี้ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีถึง 20 นาทีแล้วแต่สภาพผมของเรานะ แล้วก็เมื่อ เสร็จแล้วก็ล้างด้วยน้ำเปล่า หลังจากล้างด้วยน้ำเปล่าเราก็มาลงน้ำยาโกรกนะคะอันเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ คือนี่คือสภาพผมของมดก่อนยืดเนาะ คือไม่ไหวแล้วอะ นี่คือตัดคือ ให้ลุงตัดมาแล้วนะคะ
ได้แล้ว ประมาณไหนเอากรรไกรตัดก่อน เนี่ยประมาณเนี้ยเธอ ให้เลยบาไปอะ ตัดไม่เข้าเลยเหรอ ก็เคยเอาไปตัดอะไรหรือเปล่า
คือตัดผมก่อนแล้วนะก่อนตอนแรกมันยาวกว่านี้นะคะมดเลยสั่งขนาด400 ml มาเพราะว่าผมมดเป็นคนผมหนานะ แต่ว่าตอนนี้มดตัดผมนะไม่ได้ยาวมาก เดี๋ยวเราก็จะมาลงน้ำยายืดกันเลย สวมถุงมือก่อนนะคะ อ๋อลืมแจ้งนะคะมดได้ ทำความสะอาดผมก่อนแล้วก็คือสระผมก่อนแล้วนะคะแล้วก็ เป่าไว้แห้งแล้วนะคะ ได้แบบสนิทเลยของมด แล้วก็จะมาลงน้ำยายืดกันเลย อันดับแรกแบ่งผมเป็นช่อๆนะคะ สภาพผมก็คือข้างในคือหยิกมาก เดี๋ยวเราก็จะมาใช้เป็น น้ำยาสูตรหนึ่งก่อนนะคะทุกคนสูตรหนึ่งก่อนนะ เทใส่นี่เลย มันก็เป็นกลิ่นน้ำยายืดผมทั่วไปนะทุกคน เราก็ ดึงผมไม่ตรงด้วยอะค่ะ เดี๋ยวมันก็จะมาหวีรอบ ตอนนี้มดลงน้ำยายืดเสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหวีผมกันนะ ให้มันเรียบนะทุกคน ตอนนี้มดหวีผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกัน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่นะจ๊ะ ตอนนี้ครบ 20 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมดก็จะไปล้างผมมาเป่าผมแล้วก็มาหนีบผมกันนะคะ ไปล้างผมกันค่ะ ตอนนี้ไปสระผมมาเสร็จแล้วนะทุกคน สภาพก็คือ <gasps> เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเป่าผมกันเลยนะคะ แล้วก็เช็ดผมไว้หน่อยนะ แอบกลัวรบกวนคนอื่นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนที่มดอัดคลิปอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณตีห้านะคะ ก็คือยืดตั้งแต่ตีสามกว่า เพราะว่าเวลานี้นะคะมันก็จะเงียบสงบนะคะ ในการถ่ายคลิปก็คือจะไม่ค่อยมีเสียงรบกวนเท่าไหร่นะ มีแค่เสียงลมแอร์ที่แบบดังหน่อย นี่ผมหลังจากแบบว่า เดี๋ยวเราเริ่มมาเป่าผมกันเลยนะจ๊ะ ผมก็จะตรงประมาณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา เป่าผมกัน ตอนนี้หมดเขาเรียกอะไรนะ ไดร์ผมเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองหวีกันรอบหนึ่ง ผมก็จะตรงประมาณหนึ่งเลยนะคะ ตรงแล้วนะพูดถึง งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดำเนินการหนีบผมกันจ้ะ เริ่มการหนีบ เดี๋ยวเรามาเริ่มแบ่งผมหนีบกันเลยนะคะ เหมือนเดิมจ้ะแบ่งผมเป็นช่อๆแล้วก็ค่อยหนีบไปทีละ นิดทีละนิดนะคะไม่ต้องรีบขั้นตอน ค่อยๆหนีบไป ตอนนี้มดหนีบผมเสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลงน้ำยาโกรกกันนะคะ ก็คือตัวนี้เนาะ ตัว N เหมือนเดิมเลยจ้ะ ใส่น้ำยาในภาชนะแล้วก็แบ่งผมเป็นช่อๆนะ แต่รอบนี้มดอาจจะทิ้งไว้ประมาณแค่10 นาทีนะคะ แบ่งผมเป็นช่อๆเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ถุงมือ เหมือนเดิมนะจ๊ะเอาน้ำยาโกรก น้ำยาโกรกก็จะพลิกหน่อย เราก็จะหยิบหนีบมันตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าว่าควรนะคะ ตอนนี้นะใส่น้ำยาโกรกเสร็จแล้วนะทุกคนมันก็จะมาหวีผม ให้มันตรง ชึบ ชึบ เดี๋ยวทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะเมื่อก่อนทิ้งไว้สัก 15 นาทีแล้วกันเนาะเพราะผมมดหนานะก็ทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาล้างออกแล้วมาดูผลลัพธ์กันนะจ๊ะ ตอนนี้ครบ 10 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวมดก็จะไปทำการล้างผมกันนะคะ เราโกรกเสร็จแล้วนะ อีกนิดเดียวมาปอกผมเราก็จะเสร็จแล้วทุกคน <sighs> ไปล้างผมกันค่ะ มดไปล้างผมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปอกผมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาหนีบกันอีกรอบนึงนะคะ เจ้าหญิง ไหนเจ้าหญิงเข้ามาสิ เจ้าหญิงดื้อไหมวันนี้เจ้าหญิงอ่ะ ไม่ดื้อเหรอ
เจ้าหญิงอยากไปไหนอ่ะ
เจ้าหญิงอยากไปไหนล่ะ ฮะเจ้าหญิงอยากไปไหนล่ะ
เจ้าหญิงจะ ยังไปหาลูกอมอยู่
เอาเจ้าหญิงอยากไปหาลูก เชิญค่ะ เชิญค่ะคุณเจ้าหญิง ใครจะหนีบหรือไม่หนีบก็ได้นะคะขั้นตอนนี้แล้วแต่ว่าต้องการความ เรียบขนาดไหนนะคะ แต่ว่าต้องการอีกนิดนึง คือผมเราเป็นคนผมที่ค่อนข้างจะหนา
ลูกอมมอ
ลูกอม โลมอเหรอของใครอ่ะ
อมด้วยกงชยา
ของใครนะ
ของหนู
หนูชื่ออะไร
ของชื่อหนู
หนูชื่อหนู
เหมือนลูกอมนี้อะไรเลยแหละ
หนูชื่ออะไรล่ะ
ชื่อลมใหญ่อะ ชื่อมันอะไรเป็นนมไปเลย เปียกมันหมดเลย
ไม่แล้วหนูชื่ออะไรก่อน
หนูชื่อเกียวริน
นามสกุล นามสกุลอะไร
นามสกุลเป็นนวล
ดื้อไหม
ไม่
ไม่หรอ ถ้าหนูกินข้าว
อยากกินแล้ว
เดี๋ยวมันโดนที่ผมร้อนเอาสีไหม
ของผู้หญิงชีอะไรอ่ะ
ผมที่มีสีอะไรก็ได้สีชมพูได้นะผมเนี่ยแต่หนูยังไม่ถึงวัยที่จะต้องมานั่งทำผมสีชมพู
นี่เขาเอาอะไรอ่ะ
ดูมอย
เขาเอามาดัง เอ้า ตัวป้าป่ะ
ทำไมน้องอีกก่อนมาโดนอีก ร้อนมากร้อนหูมากเลย สวยยาวเนี่ยสวย
ค่ะไม่ได้ค่ะหนูจะต้องมาร้อน
อันนี้คือผมหลังจากยืดเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือผมตรงดีมากเลยนะคะ ในราคาแค่หลักร้อยเองทุกคน คือพึงพอใจกับผลลัพธ์ในการยืดผมของตัวเองมากเลยนะคะ เดี๋ยวมดจะถ่าย before after ให้ดูนะคะ วันนี้ก็คือไม่ได้มีอะไรต่อเลยนะคะ ยืดผมเสร็จแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe มดด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย